พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณเวน กรีนาวอต อิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องข่าวประเสริฐ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 2 ข้อ 11 เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิด คุณเวนกลินาวอชเป็นพยานว่า
การดูข่าวภาคค่ำมักจะทำให้เกิดความหนักใจได้ บ่อยครั้งการรายงานข่าวมักจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น เช่น อาชญากรรม สงคราม หรือภัยธรรมชาติ แต่มีรายการหนึ่งที่ผมดูเป็นประจำ นำเสนอเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ เช่น การแสดงน้ำใจอย่างไม่เห็นแก่ตัว การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และความก้าวหน้าทางการแพทย์ ในโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องน่าหนักใจ การได้ยินข่าวดีทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้น ข่าวที่ดีที่สุดที่โลกเคยรับคือ ข่าวดีแห่งความรอดที่พระคริสต์ประทานให้ พระเยซูเสด็จมาหาเราเพื่อสร้างอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ และชี้ทางไปสู่พระเจ้า นี่เป็นข่าวดีสำหรับทุกคน ไม่ว่าเราจะมีเชื้อชาติ หรือสัญชาติใด หรือสถานะทางสังคมอย่างไร เราสามารถมีประสบการณ์กับชีวิตใหม่ที่พระคริสต์ทรงมอบให้ ด้วยการยอมรับว่าเรามีความต้องการที่จะได้รับของประทานแห่งความรอดจากพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ของประทานแห่งความรอดของพระเจ้าเป็นข่าวที่ดีที่สุด และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่ท้อแท้จากข่าวร้าย ข้าแต่พระเจ้า ในช่วงเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายถูกครอบงำด้วยข่าวที่น่าหนักใจ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย จดจ่อกับข่าวดีแห่งความรอด และชีวิตใหม่ที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์อธิษฐานตามที่พระองค์ทรงตรัสสอนว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ และขออย่านำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ